ทักทายสบายดีพี่น้องเอฟซีฝั่งไทยและฝั่งลาทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อข่าวมาสบข่าวมาพบพ่อครับสำหรับตัสินเคยนะพี่น้องมือเน,อะนะาะม่ได้มาตรสีพาเอฟซีมาแกงกระเบาพี่น้องมาบ้านสังลีเนาะมีข่าวพอคนว่ามีข่าวดีพี่น้องข่าวดีเรื่งองไฟฟอกไฟฟ้าเด้อว่าเดีข่าวเรื่องสงังลีดึกไหมพุ่นเนาะ แม่ติดตามโซนลำการได้พี่น้องเด้อตัวคาร์ก็เดินทางมาฮอดพี่น้องโอ้วเขาเริ่มเป็นเลย,เลยพี่น้องเป็นหวานแล้วเนาะโอ้เป็นไวเนาะเขาตุ่เน,นเี๋วเวลามันใหญ่มันขี้ร่ายพี่น้องเราต้องน้ำไม้ตลอดแต่ว่ารุ่น มายุไปจงกันอะนะนั่ก็ดไม่คายวะเนาะเป็นกันเด้อ่ะฮะมาสวยเลยฮะเตอ่างเตน้ำมันกับบ่มีบ่มีน้อยู่นนสิที่บ้านเรพังสิว่า เทอเชโน่ผมมีน้ำมันไหมมีกับพอดีตุกไม่น้อยสั่อตุกสิพันินตุอุ้งสงแสนนเพองน้ำมันเย็นมากกับอยู่นี่จะได้ลายเขาเขาไปลใส่กระทุกหาลิตรยังบ่ได้นะตัะอาวอแล้วก็บปิดกระทุกใหญ่เมื่อใส่รถจักรยืนกันบอได้มันนะอย่้ปลาเนี่ยใสกระทุกน้อยน้อยเนี่ยก็ได้บ่ได้มันเา โว้ยตัวกระทุช้าลิรแค่นี้นี่กระทุกหาลิซเมื่อใส่รถจับยี่ห้อไนนาวะก็ได้คนะยะคนอะไรมาเห็นอยู่ปั้มอยู่ตรงนี้ปั้มน้อยตัวต้องคั่งนี่มาซื้อเอาอะประมาณหวหอดเต็มทุกห้องฉันน่านสองแสนวันน่สิบปอนตายตายคน ่าไม่ได้บอกไฟบอกไฟผ้าของเขาเลยบ่ยังบอกเอาท่าดูนี่นะที่เราเป็นนั่นและไจะบอกสึกไทยไฟหรือไปต่อมาเลยเนี่ยดึงไม่ใช่น่ะเอาดึงมาหน่หมดุ๊บจะนึกว่ามานี่นั่นนี่นี่ใกล้เนี่ยแจ่วหัวชนพนด้นเรื่องอะไรต่นงปุ๊มาเลยก็ถอดสายไฟรวมนงดึงมาเลี่ยเอาปุดบปุ๊บักอันนี้ออกนี่โอ้สิดึงมาแต่เฮื่อนอาเป็นอยู่พุ่นบอกไม่หนะใจหัวเนี่ยดึงมาในเบ้นบอกโอ้เป็ดึงมาเลยเด้อพี่น้องมันจะซื้อดอกไฟมาใส่เลยกัน ข่อไวเนาอข่าวละไพี่น้องเลยแม่เอาลูกไปค่ะไอปาราเราเราเรานักาไม่ให้ไลิ่งเราอ่ะน่าไม่บอเนียนยังบระเดดึงเด้พี่น้องสายฟกสายไฟเพิ่อนมาถากถามาไล้ยลยคนก่อนเพิ่นมาบางทีได้ดึงพี่น้อง ตัวนี้แล้ววาซ้ายนี่แล้วว่าพออคตรออกเลยมา่อออกมาเจ้าหัวเขาหนิน้ำไม้สรึกไม้ไรนั่นแหละมาเจ้าหัวโอเคพี่น้องมาตัวสีเดินทางไปเอาแม่เป็นก่อนพี่น้องไปเนาะตัวนี้นอยู่หน้าอาูบไปเอาน้ำไมทพี่น้องเลยมาตัวจกามาซวยๆในมือนี่พราะว่าไปหล่อเติมน,น้ำมันหลดพี่น้องน้ำมันหลดบุมีแถวเขตเซโนโ่ลายปั้มอยู่พี่น้องลายแต่ เติมมือได้แค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวมืดพี่น้องปัม๊มได้กะนแตประเทศนี่เป็นนี่ปั๊มน้ำมันพี่น้องแปลกอย่าพี่น้องเดินทางไปว่าแม่เป็นก่อนหน่อยหนึ่งคุณอค่ณอนอี่่าอยู่หน้าร้านบุพี่น้องคนหนึ่นนง เห็นไปกันมาจากไหนเหรอเห็นไหมเอบ่ต้นฮักมันเดสไหมมาอุ่น้ำไม้น้ำมันหลานนี่เห็นบ่เอาน้ำไม้เห็ไปแกงนี่นอะอ๋ออันนี้กะดีกะเพาะดีกะเพาะโคบุนไปซื้นเปนวดอ่ะอืมไปชื้นเปนวไปเนี่ยจือาแกงนหน้าวนี่เอาแกงคณละถือเอาไหมมาสิถือมัคนนี้เอาตเอา่าบยางบลดจ้ะ ไปซื้อคนได้เคยไปคนไปได้าหารนี่คลิปงพันเมื่อแกงอ่ะพี่น้องเลยแม่เป็นเมื่อกรนั้นเป็นนัวบัเป็นนัวสิงพันเป็นนัวพีบ่มีเป็นนัวห่านค่ะพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดเดือนเลยนเรียกว่าแกงกินย่นใ่บ่แม่บัเออที่แกงบนเห็นชงพี่น้อยสมแน่เบื้องพี่น้องหน้าใม่พี่น้องเลยแม่เป็นหนมา ปลามีใตหน้อยใหญ่มันจะเห็ดยังได้มีแต่ค่อยเห็ดอันนี้ค่ะปลาเราใหม่พี่เนาะเห็ดเผาเนาะหน่อบักใหญ่เนาะ่อใหญ่เนาะพี่น้องค่ะอันนี้กับปลาแด็ดมันเอาหัยนปลาทุกกอได้ไหมกอใหญ่โนาะโอ๊ยโมดิอึดหน่อเ้าขาห้าขาพี่เนาะเอาอันนี้บงไหตัวนี้นี่มันโป๊ะขึ้นเลยตัวนี้หนทำไมบงวะมันให้มาแก้มให้เอาอืม ของอามก็มีอยู่แลกงเลยบ่หน่เอาแกงเยอนี่ลเงเงินกลัว็นออกแบบใหม่แล้วพี่น้องแกงปาบแ้แกงไม่กวพี่ายมักทายเสพซีหกว่าสบายดีเอานยมเอายอซี้องคามเลยสบายดีโมเดนาดนแหละแมาซื้อเตาล้กปปซื้อเตาอีกวันนี่ใย ไปยังกันไปใช้เบื้องบเงินคัวกันไป,ไปนนน็นีังรื้อเตาแล้วมกละกากูจะกันละกูใช้เป็นซงเนะไติดอนติดหูนี่ติบดกระดาษของเห่ยกนะบีำอืนี้ก็หัวแห้งอะไนะีคือในปอดเ็มเห็ด <c oughs> มือได้เนี่ยคือโบเห็นพอคือเห็ดมือได้เนี่ยหลังคาเนี่เอาเห็ดแต่มือมีมากหมดแล้วอ เอาไปไปซื้อเตามาหลูดนั่นไม่ได้ไปบริการงานเพื่อพื้นเปลือกเปลือกนี่มันก็ต้องใส่เตาเตาต้องใหมนะเตาดัางอะไรนะเตาดัางโบลาณโบราณแบ่คุ้มกุญแซื้อเตาอีกบ่ซื้อเตาแล้วไงตัวแล้วมันมันใหญ่เข้าแบบต้มน้ำหม้อดั้งถ่านเฮ้ยูอยู่กินได้แต่เขาใส่เตาต้องหม่นั่นในบ้านนี่มีหรือไม่มีอยู่หันันเดียวหันเตาเตาใหญเตาเตาดังพื้นแบบนี้ที่นอนห้องกับประเมาบ้านอ้ายเป็นการที่ว่านานในที่พี่น้อง อมาตรวจกันที่มารีวิวให้เบิ่งหน่อยหนึ่งพี่น้องก่อนสะเอาข้างนอกมารีวิวให้เบิง่งนกันพี่นออ้องอืสวยงามด้วยพี่นอ้องดื่มสมบูรณ์ไปที่ระนิดที่หลักนตอนเนาะเรื่องที่เอาไฟเข่านี่ม่นถึงมาจากน้องสาวเพิ่อน น้องสาวเพิ่นเป็นคนต่อมาให้เลยพี่น้องพี่น้องมกอทาเมื่อฝนนี่เลยเมืน่อนที่ตกอะไรพี่น้องเลยอรรากาศพี่น้องเยจา้จาจีน่าสิเดยพากันแกงน้งาใหม่ก่อนพี่น้องเลยแหมเป็นสีแกงสุ้กิน มาตวดกับขอตวดขอภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยและฝั่งเราเมื่อวานนี้ไปลงคลิปนิดนียเนาะขอโทษหลายๆพี่น้องเลยการทำธุลักในพี่น้องเมื่อวานนี้ก็เลยบได้ลงคลิปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มาตวดกับขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส่องมาตวดเซโนซานแนลนะพี่น้องเนาะอะไรก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่บข่ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ อาอสำหรับที่เลยค่ะลาไปก่อนพี่น้องบายบายพี่น้องสบายดีพี่น้อง